สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเปิดสขุขสุขคนเนาะพี่น้องเมื่อน,นี้พี่น้องบรรยากาศก็สวยสวยจังเลยมื่อวานนี้บรรยากาศกาส็สวยสวยมื่อนี้เนาะแล้วคอนเดทอยู่างเมืน่อนี้อ่าวฟอร์ซกันเลยวัตสิโทดินน้ำเจย์นดา่าพี่น้องโทดินน้ำเจยเพิน่นแล้วตู้ซับกาตู้ซับเมย์เนะาะซัมซุงนี่แหละเด็กสิโทดินน้ำเพิน่นน้ำเจย Để bố nó vào phần gì hạt đâu vào hạt nó, hạp hạp long nó <laughs> Chỉ đoàn thua Để hạt vào lệ Đoàn lòng bằng nó vào đoàn hụ Chỉ thua นั่นหับอีกได้อฟูโหมหับอีกงอนมอนี่อืมหมหับอีกนาะเด็กนะหุดหับอืมคือนานหับใชนะ่เนาะฮัลโหล นานหับแก่คือนานหับแทแต่สีเขียวแท้โอ้สีเหลืองไม่สีเขียวเลยเนี่ยสีเหลืองลวะขอ้าวจักได้หมดเลยเป็นอยู่เนี่ย ใหเงินเยอ่ป่ะเสียงคือหดั่ว้าหมดังคือว่าอยู่นะทักเปิดลปก้นะยังโอ้เจ้าหัามาขายสซมสีเบิดไว้เไปขายอ,ายอไปขายทาก็ไปซองซองเถื่อใครมืเมือ,มอกับเบิด,ด,บดอ่ะอื โอ้ยจังหน่อยนะที่เก้าอย่างไรที่ไปพี่น้ <c oughs> นองจีมกันยังหากับใครเนีะย่างปลาสอรปาเขาเป็นปใครใครเบียดมากต่อโอ้ยนอนนอนเด็กจังหน่อย <c oughs> มันห้อนเดดไหมมั้งนะ <c oughs> มันห้อนเดด เป็นวิ่นวานเนี่ยโอ้ยว่ะสดสบายยังไปพักผ่อนก่อนกินอะไรบ่อเข่านี่ยกินแล้วข้าับรถไม่ข้า,บาับรถกินแล้วค่อยกันแกงปาลากิานอโอ้ยจังนไงก็ไป

มีแต่ลูกค้าอยากได้ใจคงถือมาไงบังหาวพันหรือวะกันตรใหม่กะนอกนะคืออยู่จะตอนกั้งงต้องเปลี่ยนส่งเหนแล้วนะนนตอนนี้นจะสิเบื่อนะไม,ม,ม,มีมีแต่ส่งเก่าวะต้องกันกับอ่า,าอ่ามีชาวยองกันพี่หรื ข้้าวแกงปลาแกงปลาหยาพิ่นเอามาให้ได้บกบเป็ดครับได้อยู่แกงบัดนึงหาหาก้านตาให้หนด้จะซื้อนอะาะกะมีกับโบราณนะดันนด้ดำหน่อยก,ก้านอู่ี่เป็นจังลาเลย โอ้ยไปมอภาไปหาการเลกเือนะไปนะมอภาพไปหาการเตกเือไปการใส่ไปการใส่ไปการ่า่ไปการจะสุดตายนะมีเต้าอยู่แล้วไปการเนี่ยอ่าอย่าล้อมหาการใส่บ่ว่าไปดินหอล ฟังหมดนำเดือไหมเน่อย้องเนื่อยเหื่อแต่งมาจข่มาเลยวบาบได้กินทอดยว่าคไขยมาหนินอนหมดรับนอนหมดรับเป็นไรเจ้าดอกดวงข่เนี่ ขอดเลยเนาะจ้ารบขีดทอดคอยนนไปกะแโอ้ีทอที่กรันต์เนาะว่าไปอีกแล,ล้วบันนี้เจ้าอย่ามาตกรถอยเลอสีด้วงงัสีดอกสีด้วงงั้น <c oughs> เป็นวอาเมกเ็กได้หวะเนี่ยไปใส่กัมอนันอยู่กนนะ โอ <te> fore, <te> <exist> well ้เมื่อนี้ว่าว่าว่าไปสไปขายเตียมูมาอนี้แบพอว่าวัตอไปพนวายันมันมรสุขกันว่ะมึไปไนไปขายเตีงมูหน่วยห้าพันหน่วยยี่สิบบาทสามหน่วยขั้นขือมาสีใหญ่แต่กะหมากสิบพัน ราคาแพงสุดเนสิบพันแพงสุดไดนอยสิมาให้กินเล้วเด้อเอาไปให้กินหรอมักใหญ่เนาะก็มักไ่ใหญ่ๆนะอ้าวมูนใหใหญ่กแสบเน่ามักน้อยๆเนยืมอา่มต้นีจะปลูกเองโอ้มานจะลายเติบยุยส่ทันก็ สิแซ่บยู่ด้แไ่มั่แซ่บหะขัดจับปูใครยังเหตบเลยแซบต้องวานอยู่ได้เหรอแซ่บไปกับแซ่บนิ่งแล้วเนาะบ <c oughs> มลไปใส่บ้านมน,นี่อากับเสียหัสวันนี่มามคอยอยู่น้ำหน่บผมพาอยู่เืินจะเคลียร์มีผ้าไปตลอด เ,นเลนนำคลองน้อง,องหอหอ,นนอาบน้ำนคลองโดดเดอดอกมานำคลองเลยาคิดวาลงโง่นะโอ้ไปสังศีหอด,ด้านเงินด้านเซนเนี่มักแบบ่หลาบนมงินเจ็ดเป็ดเซนเนี่หอด,ด้าน แต่ลายมันกาเลือเจ็รถเี๋ยวมนสามรถมันี่แหละสามรถตอนรก็เบิดแหละมันมูงันบันเป็นราคาไปจะได้เต็มงยมันลายายลายไปทางใดไม่เต็มมมูเนะไปทางใดกัมาแม่นการมูงเข้มท่าน,น่ะต้อนเงินสดได้อยู่ขายหลายปวพี่นายแล้วปร้งซุดนะไปมึงละขาดีดีมัซับมูดิ มันเอออันยันมันนานเป็นก็เป็นไอย่างะไอังมมดวยันยันขายยากไหมต้องมาซ้ำโมอาจะขายด้ยะ เจคนล่ะจะปปดได้สิเปิดแซงให้ไหมเ้าขักเปินใครโอ้ก็เ้าขักอยู่จเยกเออ,เอบบลิ่มหรอกนม่เราเตรียมไว้อยู่เอาไว้ไปถักเจ๋ง เอาไว้เอาไว้ไปฝากลูกไพ่แล้วกเดี๋ยวไปคอลูกตายเดี๋ยวบอกมาคอลูกตายแล้วบอเอามาหลับหน้าซอยเด่นทกนานท้าอดับสอดใา่แล้วเอาไา,า,าเจ้าสีบานเอาไ่ได้ยัง เเพือนอน,น่นะสามวนอ๋อเมื่อวออกไปแซววันาานี้เลยว่าเฮตเตอเวียกอยู่ในส่วนไหนจาก,ก,จากข,ขัาน,นตอนวาสดุตั้งงบหม่ผลมันของตอนมาตอนนี้น้ำมาพาไปดินเะเกเื่อทำคอกันไรสปายรถเพือนนี่โอย้ยพี่เคยยังพี่แกเป็นวัดเพืเ่อน วัเ่เป็นต่อขาเนา่ระบาดเน,นี่ไขวัดต่อนะรัาคอ้ยน่ะไขรเศร้าแล้วใครใครเนี่ยวานนี่โอ้บริหารกิฟวานนี่ลุกขึ้นมาเลยปุ้นท้องยินหัววานเนี่ย เมื่อซื้อยาอะไรหาใครเมื่อซื้อยาอะไรกินนะใครเล็กน้อยไหมเราเรารออยู่อัตุอยู่บนทักมาบนทักอย่างไรเนาะเจ้ายังบ่ตอบข่อยเจ้าบ่ตอบข่อยแม่ใครกันแน่บ่ตอกออกมิซื้อนมดทักมาอือเมื่อปไปเอาเมียเท่านั้นแลเราพักการพักหาปอเมียสิได้อได้ไหม มันอยู่แตใไห,หนแต่นางมาเมียมันเอาแล้วตามบักไงเนี่ยสนิทกันขนาดน,ดาดนดี้ว่าเราจะสิ่งสวนไหน,อไนโอ้วันที่เก้าเอ,อ็สิไปหาแล้ว มาแต่เศร้าวัน <Techn> ท <Pokémon> ี่เกาต่มเศร้ามนไหไมันสิบเอ็สอมงนี่แหละยี่สิบลขึ้นสงเก่าเกะเท่นี้แหละเดี๋ยวสิโทรดินน้ำหม่บ๊ายบายเออโทรไปัก นั่นฮับก็เลิกกันดีแล้วนาะเปไปยังฮับทมิตโอ้อโทรไปเจย์พ่พน่าขี้ฮอดพบ่นว่า,าโอเคนะพี่น้องสัญญาภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละกาขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจเบอลซีมาตลอดพี่น้องกันโอเคพี่น้องในการขอบคุณเจพ์ลนล่าในกลลารเจอมมาลาในการทีมงานทุกๆคนในการอ่าอีกหลายคนเนาะที่ ซอยสนับสนุนเบาลซีเนาะกาขอบใจไรถ้าไม่มีเจพล่าหรือเด็กกาเจยัมาล่าเลย,เลเลยทีมงานจะเขากับม่มีหอนบม่มีหอมน,นอม,ม,ม,อม,ม,มือนี่เนาะมือมือมือนี่ที่ประสบผลสัมเร็จแด็กกามีช่องยูทูปเป็นเจ้าของเจ้าของเลยมีผู้ติดตามผ่านกดยูทูปเนาะใน,นขอบแต่เจได้แล้องโอเคพี่น้องสหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่น,นี้เนาะ สบายดีพี่น้องสบัยดีผู้พุทธคุพี่น้องสบายดี